งงจริง
ได้แต่ไม่ประกาศเปิดโรงเรียนกูงงอันไหนมัน กูรู้นะว่ามันเป็นสถานที่บันเทิงมันเป็นทำให้แบบว่าเศรษฐกิจมันดีขึ้นแต่แบบว่าคือแบบอันที่เป็นสังคมเล็กๆอะยังไม่เปิดเลยแต่แบบไปเปิดอันใหญ่ๆกูงงมากคืออะไรหรอ
อืมจริง ติวเตอร์มีคนบอกว่าขำไหลสั่นแล้วโชว์
ไม่ไหว
ทำไรสั่นแม่
เอ้า
เราแบบ
<laughs>
<laughs> อยากคำอะไรมันสะเทือนเจ็บ ฉีดยา แล้วแบบว่าแล้ววันเนี้ยกูก็แล้วกูอ่ะก็ดูข่าวอีกข่าวหนึ่งที่มันเป็นที่รถอะกำลังที่จะกลับ
เออขำไหลสั่น
เขาเรียกว่าอะไรวะกลับรถใช่ไหมแล้วเหมือนแบบเป็นมอไซค์คนที่ส่งพิซซ่ามาแล้วแบบตรงนั้นอะ ไฟอะไฟของถนนอะมันเสียหมดเลยแล้วแบบมันไม่เห็นว่าแบบมีมอไซค์สมมติว่า อันนี้คือถนนใช่ไหมถนนทางไป อ่ะสองเลนอันนี้ก็กำลังจะกลับรถมาใช่ปะแล้วมอไซค์มันก็มาแบบเนี้ยแล้วก็ชนแบบตายตรงนั้นเลยอะมึงแบบว่าชนเสาไฟฟ้าแบบ ล้มไปเลยอะแล้วคือ กูก็งงว่า คือมันผิดที่คนชนหรือมันผิดที่ ไม่ยอมซ่อมไฟตรงนั้นวะ คือถ้าสมมติอะถ้าสมมติใน
ก็ผิดหมดอ่ะ หลายปัจจัย
กูอะกูรู้แต่แบบกูคิดว่าถ้าสมมติว่า ถ้าประเทศเรามันพร้อมมากกว่านี้กูว่าแบบอุบัติเหตุมันก็จะน่าจะลดลงไหมแบบว่า แบบ มันก็จะโทษแค่รถอย่างเดียวไม่ได้มึงเข้าใจปะอ่ะรู้ว่ารถแม่งมีไฟหน้าก็จริงแต่แบบ หมดคำจะพูดว่ะ
จะได้ทำอะไร <laughs> จบไลฟ์ตอนไหนเนาะสัก5 ทุ่มไหม
ได้อีกประมาณ15 นาที
อืม
จะได้ไปนอน
5 ทุ่มแล้วก็ แลกยุกไลฟ์ยุยนะครับ
<laughs> ฮะคืออะไรอ่ะ
แยกย้ายแยกย้าย
อ๋อ
พี่เขาบอกว่าติวเตอร์ขับอีกรอบได้ปะ
ไม่เอาไม่เอา
ทำอะไรสัตว์
มันหาเกิน มันหาเกิน
ถ้าจะ
อุ้ย
เฮ้ย
นายกไง
คนใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เราเข้าใจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาก็คงแบบว่าอึดอัดไงไม่เป็นไรใช่ไหม
พี่มาอะไร
เราไปเวฟข้าวเหรอ
นี่ไง
โทรไปหากิ๊กครับผม ทำไมดีเจนิ่งจังไม่เปิดเพลงอะไรเลย
<laughs> ดีเจเขินอยู่ดีเจไม่กล้าขยับเลย
อ๋อ เก่งเก่ง
เออเก่งใหญ่เลย ฮัลโหล ปก save ไฟล์นะไฟล์อะไรเหรอครับ
ไลฟ์
พี่ขำปอดโยกนี่ขำไงอะ พี่ต้าขำปอดโยกนี่ขอไปเลย
เฮ้ย
ขำปอดโยก
เขา
กูชอบกูชอบ
ขอแบบนี้ได้ปะขำปอดโยก
เขาบอกเยอะ เขาบอกโยก เออคนมันก็คิดได้นะมีอะไรโยกอยู่วะโอ้ไม่เอาเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
โอ้ยมีอันนั้นโยกอันนั้นโยกควงเลยอ่ะอันนั้นอ่ะ
อะไรอ่ะ
กูงง
ใหม่อิชิตันกรีนทีชาเขียวอันดับหนึ่งของประเทศไทย ขายของด้วย
หาของนั้นหนึ่ง
มึง
แล้ว
ปก
เกม
จีน่ามี
ทำไร
พอร์ตมันออกมาข้างเลยนะ
ไม่คือจะถามว่าจีน่ามีแฟนยัง
ไม่มีไม่มี
อกหัก
อ๋อไม่มีเหรอ
ไม่มี อืม
มีแล้วครับ มีแล้วครับ
อันยองพี่บกอันยองโปรเจกต์
มีแล้วครับคืออะไรหรอ
ไม่ มันก็เป็นมุกแบบนั้นไงแบบอุ้ยไม่ดีเหรออะไรอย่างนี้ไง
อ๋อ
โอ้
ไม่มีไม่ม
เธอีตามไม่ทันเลยอ่ะ
กูผิดโอเคขอโทษ
อุ้ย ดีเจยกมืออุ้ยต่อยด้วย ดีเจแม่งหัวรุนแรงเหมือนคนที่อยู่ด้วยอะ
แต่ปักกี้เขามีแล้วนะแบบ แฟนทงแฟนทิปหรือเปล่าวันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืมไม่แน่ใจนะแต่ไม่ทิปนะเห็นมีเป็นตัวเป็นตนอยู่ ชื่ออะไร บอสอบบออะไรสักอย่างอ่ะผมคุ้นๆอยู่แต่นึกไม่ออก
อืมอืม
มึงก็พูดชื่อไปเลยไหมล่ะ
โอ้ยพูดได้เหรอ
พูดได้เหรอ
เขา บอก
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บอส
ขำหัวโยกติเตอร์ขำหัวโยกดิ
โอ้โห
ขำหัวโยก
เหนื่อยอะดิ ขำเหนื่อยแล้ว ได้จริงดิได้อะไรอ่ะ ปิดกล้องหนีเลยบิ๊กบอสมันเป็นคนแบบเขินง่ายครับเขินง่ายแล้วก็หน้าแดงง่าย หูแดง
เหมือน
เหมือน
เหมือนชีน่า
ฮะ
เหมือนชีน่าเป็นมะเขือเทศอ่ะ
จีน่าคือยิ่งกว่าใครในโลกใบนี้
อ่ะจริงเหรอ
ใช่
มันแดงแบบ
ไม่ติวเตอร์แต่ตอนนี้หน้ามึงแดงนะ
เนี่ย
ฮะฮะไม่แดง
แดง
5 ทุ่มปองก็5 ทุ่มครึ่งได้มุย5
ใช่เหรอ
ทุ่มครึ่งผมกลัวผมจะตุยก่อนอ่ะ ผมจะหลับนะ
ไม่หน้าแดงเพราะว่า เห็นปักกี้ไง
ใช่เพราะว่าวันนี้ไปฉีดวัคซีนมาทุกคน
ใช่
พระบาทสมเด็จพระอะไรเนี่ย เขาเมนว่า ไม่ได้นะครับเดี๋ยวไลฟ์บินนะครับ
พระบาทสมเด็จ
ตอตอตอปกหน่อย อุ๊ย
บอกไม่ได้บอบอเขาอยู่นี
อื่ ม อืม อืม
กูว่ากูเจ็บไหล่อยู่
<laughs>
<laughs> เจ็บ
ไม่ได้จัดของเลยอ่ะ
จะขอไปไหน
จัดของอะไรอ่ะกลับขอนแก่นเหรอ
อืม
พ่อกูถามถึงมึงเยอะมากเลยแบบ ปักกี้เป็นไงบ้างแบบ เออแบบที่บ้านเขาน้ำท่วมไหมนู่นนี่ เหมือนแม่มึงคุยในไลน์กลุ่มผู้ปกครองใช่ปะพ่อกูก็แบบถาม
ทุกอย่าง โอ้ยไม่รู้โอ้ยไม่
กูก็แบบ ไม่รู้
โอ้
แล้วกูก็แบบไม่รู้ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้นหนูก็อยู่กลุ่มนักเรียนปางก็คุยไปสิ
ต่อตอหน้าแดงเพราะน้ำหมักข้าวอะไรงี้อ้าว
อ้าวไหนไม่มี
พูดได้เหรอครับ
เฮ้ย
ไม่มี น้ำหมักข้าวอะไร รู้จักแต่น้ำหมักองุ่นนะดิ
อืมน้ำมันองุ่น
ไม่มีนะน้ำหมักข้าวอะ
น้ำหมักข้าวคืออะไรวะ
คือน้ำซาวข้าว
เอ้ย
อ๋อ เฮ้ยใครเลยอ่ะ
ใคร
<laughs> บอบอ
เออ
โอ้เลย
เออ
รับได้ไหม
ครูเต้ย
ครูเต้ยก็มามีคนบอกว่าครูเต้ยก็มา
ที่บอเป็นอย่างเงี้ยปักกี้
อืม
รับได้ไหมที่บอบอเป็นแบบเนี้ยแบบลือกลางไลฟ์
อุ้ย
เอ้า
รับได้ปะ
ใครบอก ใครบอกเลย
รับได้ปะ รับได้ปะ เราไม่ใช่รับได้ปะรับได้ปะ
ได้เลย ฮะ ไม่รู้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 
รับได้ปะ
ง่วงนอนง่วงนอน
อุ้ย
รับได้แล้วแหละ
ง่วงนอน
<coughs> บอสมึงใส่อะไร
ฮะ
ที่คาดอะไรอ่ะที่คาดผมอ่ะ
ใส่ใจได้เข็มมอง
ใส่มองได้ทั้งตา
เลยทักรักเธอเย้เค บอส
เฮ้ย
อ๋ออย่างนี้นี่เองคือมึงจะเลยแล้วมึงก็จะเล่นมุกกับ
แกเชื่อมโยงอ่ะ
เลยทักรักเธอแต่มึงลืมเล่นโอเค โอเค
อ๋อ
แว่นมันเบอร์เบอร์ปะ
สงสัยแบบ
แว่นเลยโอ้ แว่นบอบอ
ก็เบอร์นะ
ฟิลเตอร์ปะ
แบบ
เบอร์ว่ารักแถบ
เบอร์ว่ารักแทบ
อุ๊ย
แบบว่ารักเมื่อกี้
บอส อุ๊ย ปักกี้เลยเหรอ
เกดเชื่อมโยง เต็มแล้วแหละจีน่าไม่ต้องสอบเพิ่มนะ
สาธุกูก็อยากได้เต็มอยู่เหมือนกัน
ลาว สบายดี
อะไรอ่ะใครโทรมา มุชิมุชิ ขึ้นเดอาราโซอาราโซ안녕하세요
บอบอคือแล้ว
เลย
ใครโทรมา
เลยทักรักปักกี้
กล้าดียังไงโทรมากลางไลฟ์
อุ๊ย
แสดงความเป็นเจ้าของ
อุ๊ย อุ๊ยต่อยเลยเหรอ
ต่อยเลยจัดการบอบอ
หยอกหยอกหยอก
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
ต่อยเลยเหรอ อ๋อเมื่อกี้กล้องเบลอ เขาเพิ่งเช็ดกล้องเขาเพิ่งรู้ เจน่าจะลองเช็ดกล้องดิ
ทำไมอ่ะ
กล้องมัน จะได้
เราใช้นิ้วเช็ดมันจะอันนั้นเหรอ
ชัด อะไรกูไม่ได้ใช้นิ้วเช็ด
แล้วกูต้องใช้อะไร
จีน่าใช้นิ้วเช็ด
อ๋อเจน่าลองใช้ผ้าห่ม
สบายดีครับ ฟิลเตอร์มึงพูดภาษาลาวได้ปะ ทักทาย
ซาลาวเหรอ กู มันก็กูก็พูดได้แค่สบายดีอ่ะสบายดี
สบายดี สบายดี
เห็นไหมกล้องชัดขึ้นเลย ไม่เบลอแล้วไม่เบลอแล้ว ยุ่ง
หึงโหด ห่วงและอะไร
อะไรแบบรู้ได้ไงอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าอะไรไม่ได้ห่วงนะอะไรรู้ได้ไง
สบายดีครับ
แหม เปลี่ยนเสียงไวเชียวนะต่อเปลี่ยนเสียงไวอะไรครับผมมีเสียงเดียว ปกติมีโทนเดียวนะ Can you see
เดี๋ยวมาแป๊บ
โอเค
Can you บาโฮอาคูปิตอย แปลว่าอะไรเนี่ยคำด่าหรือเปล่า
อะไรวะ
เฮ้ยบูมา ลาลิน เกิน ต่ออยากเห็นหน้าแม่จีหยอ
นี่ไงหน้า
แค่นั้นแหละ
บิ๊กบูมาเหรอ
ต่อคนที่ไหน คนอีสานครับ
คนบ้านเดียวกัน
เอ้ยเห็นไหมเนี่ยเขาบอกว่า
ไม่ใช่แอปเปิลบอลนะ
อาชีอยู่นะต่อต่อ
อะไร
กูไม่รู้ว่าเขาพิมพ์ทำไมแต่ว่า มันน่าจะสื่ออะไรสักอย่างหรือเปล่าไม่รู้
เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบอส
ไม่แน่ใจเหมือนกันเว้ยมึง
อืม อ๋อก็อาจจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะชี้ยังดูเราอยู่ เฮ้ยกู
อ๋อมีคนชื่อคายบิ๊กบูมเข้ามา
เออ ฮะ ต่อ
underscore bbj underscore underscore underscore
ใช่เราฉีดวัคซีนเมื่อเช้าค่ะทุกคน แต่กว่าจะได้ฉีดก็แบบจะเที่ยงอยู่แล้วเพราะรอปักกี้แบบโอ้ ช้ามาก
ไอชีเออแต่ชีร้องเพลงเพราะจริง คือคุณร้องนี่เหมือนโอ้โห น่าจะ ใช้คำอะไรมาบรรยายดีน่าจะหมาหอน พี่ชี้ไปเชล
อ๋อจนอกูอ่านว่าจนเอ้ากูก็จนอะไรวะ
โอ้ย
ไม่
พวก
ไม่เราคือเขาไม่ได้เว้นวรรคไง กูก็เลยแบบ
ไม่
กูพยายามนั่งนั่งคิดอยู่ว่า
คือกูอ่านตอนแรกอ่ะกูก็อะไรวะ
จนอะไรวะ
แต่กูก็อ๋อ แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนครับคืออย่าพิมพ์ชื่อย่อกับบิ๊กบอลนะครับบอกบิ๊กบอลมันปึ๊ก
ไม่ใช่กูรู้อยู่
บิ๊กบูไม่เรียนอ้อคะ ไม่เห็นไปฉีดวัคซีนเลย บิ๊กบูมเหรอไม่รู้ไม่รู้ ไม่อยู่นะ
บิ๊กบูมมันฉีดแล้วนี่
เออ
พ่อใครโทรมาพ่อโทรมาครับ
อุ้ย
พ่อ
ใช่คนเดียวใช่คน
พ่อที่แปลว่าพ่ออ่ะไม่พ่อที่แปลว่าพ่อ
อ๋อ
อ๋อเอามันมีพ่อหลายแบบเหรอ
แล้วถ้าแบบอย่างบอบออย่างเงี้ยเพื่อนที่แปลว่าอะไรเพื่อนที่แปลว่า
เพื่อนที่แปลว่า
พี่เพื่อนที่แปลว่าพี่
อืมอืมใช่ใช่ใช่
อื มคิดนานจังเลย
ผมเห็น ลิ้นไก่
ขอร้อง เออ กูว่าเข้ามาใกล้ๆเราดีกว่า
จะ ไลฟ์อีกนานปะ
อืมเนี่ยจะไปแล้ว5
ฮะ
ทุ่มอ่ะ
อืม
อ๋อ
ทำไมคิดถึงปักกี้เหรอ
ไม่ถ้าไลฟ์นานจะไปอาบน้ำก่อนไง
อยากดูหน้าปักกี้นานๆนะดิ เอา
หนูไม่เข้าใจทำไมเพื่อนต้องเรียกพี่ปอกปก
อื ม
หนูคนนี้นี่ใช่เขาไหมเนี่ย ใช่เขาตัวจริงไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ป่ะน่าจะแฟนคลับ
บิ๊กบูมไม่มี underscore ข้างหน้า
อ๋อ จริงๆอ่ะคนเรียกผมว่าปกเพราะว่าปก แต่ว่าแบบพอย้ายโรงเรียนมากลายเป็นว่าทุกคนเรียกผมว่าปก ผมเลยได้ชื่อใหม่ว่าปก หลังจากนั้นมา
ครับ
ครับ
พี่ที่ไม่ใช่พี่ก็เหมือน daddy ที่ไม่ได้แปลว่าพ่อไง
อืม
อะไรวะ แล้วก็อย่าลืมกินยานะครับผมไม่ลืมครับ
งงงงเลย
ได้ครับ ผมจะไม่ลืมกินยา
แล้วถ้าลืม
อืม
บอบอลงโทษป่ะ
ฮะ
เออเดี๋ยวบอกลงโทษไปฉีดยาให้
เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะเด็กโดน ปุ๊บ อะไร
อะไร
5 ทุ่มครึ่งค่อยไป
พูดไม่ฟังเลยนะ ไม่น่ารักนะคะ
เออมันมาจากอะไรวะกูยังหาต้นฉบับไม่เจอเลย
ฮะ เด็กดื้อ
มันชื่อเพลงอย่างนี้จริง
ใช่
ไม่มันคือเพลงเหรอ
มันคือเพลงแต่จะโดนโป้ง
ๆแต่
อืม
ใช่เหรอ คือเพลงน่ารักดีแล้วมันก็มี
ไม่ คำที่ที่มาของคำว่าเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยหรอ อ๋อหรือมึงหมายถึงอะไร
อ๋อ ไม่กู
เออมัน
หมายถึงเพลงวะ
ก็หมายถึง อ๋อ แล้วเด็กดื้อต้องโดนอะไรนี่มาจากไหนเหรอ
มาจาก ไม่รู้อะแต่กูว่ามันน่าจะแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อ
เด็กดื้อต้องโดนอะไรไหม
อืม
มาจากไอ้นี่ป้าที่แบบเวลามีคนถามมันเหมือนคนคนใน
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
TikTok ที่แบบว่าเขาไปเล่น Q&A ใน IG แล้วแบบมาตอบคำถามแล้วก็แบบเอามาลง story แล้วก็เอามาลง TikTok ด้วยแบบเด็กดื้อต้องโดนเลยนะถ้าสมมติว่าเป็นคนอื่นก็น่าจะบอกว่าส้นตีนนะครับ
อ๋อไม่ไม่นึกออกแล้ว
แต่ถ้า
ไม่ไม่มันมีมาก่อนหน้านั้นอีก
เป็นหนูอะไรเงี้ย จริงเหรอ หรือว่าเป็นคำที่บอบอบอกอะ
ไม่เหมือนว่า
คุยกับปักกี้อะไรเงี้ย
เหมือนเคยเห็นมันมาจาก ไบร์ทวชิรวิทย์ปะ ที่
ไม่รู้อะ
อ๋อ
เขาไลฟ์สดปะแล้วแบบมีแฟนคลับไปเม้นว่าอะไรนี่แหละ
เออเออเออน่าจะใช่ปะ
เด็กดื้อ แล้วน่าจะพออันนี้มั้งถ้าจะไม่ผิดนะ มันเห็นตั้งแต่แรกๆแหละ เดี๋ยวจะดูปุ๊บ
5ทุ่มแล้วใครครับบอก
ไปไหมอะ
ได้
จีน่าจะได้แบบไปเข้า TikTok เอ๊ะจะได้ไปเข้าแบบ Clubhouse ต่อหรือเปล่า
คลับเฮาส์ ไปอยู่แล้วคนเนี้ย
เออไปขับไปเปิด Clubhouse กันไหมเรา
ไปเรื่อยซิ่งไปเรื่อย ไปปะล่ะ
ไปเปิดใน ชื่ออะไรวะ
ขับ
ไทม์โซนอเมริกาขอบตาเอเชีย
เออ
อืม
ใช่
เย่
เปิดว่า อะไรเอ่ย
ทุกคนสามารถเปิดห้องเองได้แล้วนะกูตั้งเป็นแอดมินทุกคนละ หมายถึงเราอะกี่คนอะ
เหรอไม่แต่มันไม่ใช่ทุกคนที่แค่เราไม่ใช่เหรอ
มันแค่เราบ้าที่มีสีเขียว
แค่เราไงแค่เราไงกูตั้งเป็นแค่เรา
ไม่แต่ทำไมแบบ อ๋อ
มันจะมีแบบสีเขียวๆแค่เราเว้ย
มีคนบอกให้ save ไลฟ์ ทุกคนครับงั้นถ้างั้นเดี๋ยวผมจะ
ก็ต้อง save ป่ะ
save live ไว้ save live ไว้แล้วก็ถ้าผมตื่นมาเมื่อไหร่ไลฟ์นี้จะหายไปนะครับ ทุกคนต้องรีบๆนะ
เรา
เราช่วยด้วยกับไอจีเลย
จะเล่นอะไร นะครับเฮา อะไรเอ่ยไหม
ถ้า Clubhouse
โอ้
ถ้า Clubhouse เขาไปเขาเข้าไปด้วยได้ถ้าเข้าไปแต่เสียง
อยากฟังเรื่องผีอ่ะ
เฮ้ยเจ้าของเรื่องผีเขาไม่อยู่ในช่วงนี้
ไม่บอสมึง
เออ
รอเขา
อยาก
ใช่
มาเปิด
นอนแบบนอนแล้วนอนฟัง
เอ้ยคือผม คือเราอ่ะมีเรื่องผีเรื่องหนึ่งเว้ยที่ชอบมากไปฟังมาไม่รู้ว่าใครเคยฟังหรือยังมันจะเป็นเรื่อง
ค่อยเล่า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 
เก็บไว้เล่าใน Clubhouse เก็บไว้เล่าใน Clubhouse เก็บไว้เล่า
เราจะเปิดเล่าเรื่องผีเหรอ
เข้ามาเล่นในคอมเฮา
ไม่ก็รอ
ไม่ทุกคนลอง
เออกูอยากแบบ
วันที่
request มาดีว่า
รู้
เออวันไหน
ไม่
อยากให้เปิดห้องแบบไหน
ก็ได้ ไม่ต้องวันนี้ก็ได้
วันนี้
เอาวันนี้
อุ้ยวันนี้
ปักกี้ไหวหรือเปล่าปักกี้ดูแบบ
แหมอยาก มึงอยากได้ยินเสียงปักกี้หรือเปล่า
บอบอ
โอ้ย ถ้ากูอยากได้ยินเสียงปักกี้กูก็โทรไปหาก็ได้ปะ
โอ้ยแค่เออ
เราเล่นเราเล่นเราเล่นไม่หมายถึงว่าถ้าอยากได้ยินเสียงไง
อ๋อ
อ
แต่ว่าอันนี้อยากเปิด Clubhouse เฉยๆอยากคุยกับทุกคนไงครับ
ืม
เราเปิด Clubhouse กับ
คลับเฮาชื่ออะไรครับ ของผมอ๋อของผมชื่อเหมือนไอจีเลยครับ
ครับแล้วก็มีอีโมจิ
ของผมชื่อไม่เหมือนไอจี
ส่วนมากก็ตั้งเหมือนไอจีหมดเลยปะ
ได้ครับ คืออีโมจิ Clubhouse บิ๊กบอสที่มันตามหลังมันจะเป็นหน้าโง่ๆครับแบบแอะอย่างเงี้ย
มึงก็ตั้งไม่ใช่เหรอ
ไม่ก็กูเห็นว่ามันน่ารักดี
เออ
ทุกคนเดี๋ยวผมจะ save live ไว้แล้วก็เดี๋ยวถ้าตื่นมาเดี๋ยวผมจะ ลบช่วงเช้าๆแล้วก็ไปเราไป Clubhouse ต่อนะ
ใช่ครับ
ไปครับทุกคน
ใช่ครับทุกคน
บอสมึงไอ้นี่มาด้วยเอาลิงก์มาให้กูด้วยแบบกูไม่เห็น
แต่ไม่เดี๋ยวกูปิงไป
กูไม่เคยมันปิงเหรอมีเหรอเออ
ปิงมันคือชวนอะแบบว่า อืม
มันจะเด้งโนติกูเหรอ
ใช่
ใช่
อ๋อโอเค
มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน
ใช่เด้ง
โอเค ไปครับทุกคนเจอกันใน Clubhouse บ๊ายบาย